ตรงวันน่าจะเล่นน้อยไป อยู่เลยไม่ค่อย
เอาจนเจอจนได้เว้ย แม่งล้อมน้ำล่อตลอด บ้านเล็กครับ
หลังเครื่องกาลาเทีย
กำลังเครื่อง
เดินไปกำแพงแตก
อีฟอยู่กำแพงแตก
หนีไปดิครับ จะรออะไรครับ
มันเดินไปกำแพงแตกนะผ่านบ่อใหญ่ไปละ
ไปไหนอ่ะ
อยู่กับอีฟ ไปบ้านเล็กแล้ว
ไม่เอาแล้วไปบ้านเล็กอ่ะ
โอเคอยู่บ้านเล็กละกาลาเทีย
ว้าไปเนี่ย
วนๆอยู่บ้านเล็กกำลังเดินไปแล้วเดินไปประตูแล้วประตูบ้านเล็ก
เดียวเลยแถวนี้
ห้องวีอยู่ตรงกลางนะ
งงเครื่องว่ะ
ตามหาทนายแน่เลย
ไปบ้านเล็กนะกลับไปบ้านเล็ก เข้าโบสถ์ใหญ่
เข้าโบสถ์ใหญ่เข้าโบสถ์ใหญ่เข้าโบสถ์ใหญ่ อ้าวเจอแล้ว
ตามหาผม จะว้าร์ปอ่ะ
แล้วนะ เห็นแล้ว โอ้โห
ทำไมทำนิสัยแบบเนี้ย
จะข้ามหน้าต่างแล้วมันมีปิดหน้าต่างไง
ใต้ดินขายนะ
ไม่ใต้ดินหรอกนั่งตรงกูนี่แหละ
อ๋อ
เห็นพี่ไอ้เวน
ไม่เอาแล้ว ปั่นเลย
เอาผมเนี่ย โอ๊ยเอ้าเหี้ยโดนอีก
ช่วยแล้วนะ
โอ้กูเป็นสเต็ปเทพยังไงนี่คือการดึงบ่อยๆเลย
ไม่ใช่หรอก
วิ่งเพจหรือว่า กดมั่วใช่ไหม
มันดึงไม่โดนกดมั่ว
เครื่องสุสานเสร็จแล้วผมกำลังปั่นเครื่องที่มีหลุมอยู่อะหน้าประตู
เอาเป็นพี่ดิบแล้วล่ะ
เฮ้ย
โอ้โหโคตรไกลใครจะมาซ้ำเครื่องนี้
น่าจะลงวีอะขายดีกว่าขาย
เดี๋ยวไปเอง
ลงวีเหรอ
เออขายดีกว่า ไม่เสี่ยงเลย
เครื่องไม่ทันเลย
เออที่ลงทุกวันไม่ได้เลยวะ
เรื่องเยอะ
เสมออีกอ่ะร้านเนี้ยเหลือสองเครื่องครึ่งอ่ะ เหลือเครื่องครึ่งเอง เครื่องพี่จะเสร็จแล้ว
ขาดเครื่องนึงเต็มๆ
เหลือเครื่องหนึ่ง
เครื่องตรงนี้ไม่มีแล้วฝั่งนี้
เนี่ย ไอ้เครื่อง
อืมงั้นบ้านเล็ก
ผมแดงฝั่งแบบจะล้มแล้ว
เอ้ามันมาไล่มิกเหรอ เอามัน
มันเห็นผมตลอดเลยเนี่ย
พี่ดิบต้องไปปั่นเครื่องพรมแดงอะ
โอ้ย
รอช่วยเอฟก่อนก็ได้
อ้าวใครปั่นเครื่องตรงกลางทิ้งไว้
ผมเองอ่ะเออใช่มีเครื่องตรงกลางอยู่เนี่ย
มีเครื่องตรงกลางไง
อ้าว
ที่ต้องไปดึงวะ
โอ้ วาร์ป
ว่าหาใครวะ
วาร์ปหาเอฟ
ผมแดงก็ได้ตรงกลางก็ได้ตอนเนี้ย
มีสามเครื่องก็โอเคอ่ะเครื่องไหนก็ได้
เอฟจะปั่นที่ไหน
ตรงกลางแล้ว
โอเค
กูฝั่งนู้นนะให้ไม้ปูหมดเลยคนเดียวแต่ไม่ต้องเข้าโบสถ์ใหญ่มานะ
55
เออมันฉีกโบสถ์นะ ดูดี
หมดแล้วอ่ะ
อย่าขยันเข้าไม้อย่าเพิ่งเข้าไม้นะเข้าไม้โดนปั้นนะ
ว่าไงไม่ทัน มันไม่เอานะมันไปแล้วนะ
เครื่องพี่ต้อง โอ้
เออมันไม่เอานะมันไปโบสถ์แดงมาเอ้ยไปเข้าโบสถ์เข้าโบสถ์เข้าโบสถ์
เครื่องพี่ต้องจุดก่อนอะ
ได้
ที่ต้องจุดแบบนี้ก็ต้องมีสามเครื่องอยู่ดีเลย
มันอยู่ไหน
ตั้งกลางพรม
ไล่เอฟอะเข้าโบสถ์ใหญ่เลยเข้าโบสถ์ใหญ่เลยมันจุดเครื่องเลย
โบสถ์ใหญ่ใกล้แล้ว
อิฟลุกเอ็นได้ใช่ไหม
ได้ได้
เอฟน่าจะใกล้จะโดนแล้ว
88
ก็น่าจะทันแล้วแหละ
เตรียม
เปิดกล่องก็แบบโอ้
ไป
เปิดพรมแดง
มันเพิ่งใช้วาร์ปไป
มันเอาเอฟอยู่แล้วอ่ะไหนวะ
หลุมน่าจะอยู่จุกเด็กหรือไม่ก็สุสานอะเพราะว่าหลังเครื่องไม่มี
ไม่สุดอ๋อหลุมอยู่นี้แหละหลุมอยู่นี้หลุมอยู่นี้อยู่ตรงเนี่ยเออ ตรงเนี้ยเออนั่นแหละ
เข้าเร็ว
แต่ว่าดูแล้วไม่น่าจะ
เร็วเร็วนะอิฟเร็วเร็ว
เหลือแค่เสี้ยวอ่ะ
เปิดเครื่องไวๆดิ
เปิดแล้ว
ไม่วิ่งไม่วิ่งมัน teleport แล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเอ้ย teleport มาแล้ว
นั่นว่า
โอ้ยชนะ
วาย
นั่นนะ
วาย
จริงๆถ้าจะ teleport อะถ้ามาเปลี่ยนช้าอย่างเงี้ยมันไม่ได้
<laughs>
ถ้าจะเปลี่ยนคือต้องเปลี่ยนตั้งแต่แรก
วาย teleport มาหายเลย
เปลี่ยนตอนแบบประตู